I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลิเลียนากันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นลิเลียน่า mid lane นะครับผมลิเลียน่าเนี่ยความเก่งของมันเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ poke เก่งมากๆ poke เก่งตอดเก่งแล้วช่วง late game เนี่ยโอ้โห2 skill เนี่ยโคตรแรงทุกคน2 skill เนี่ยเลือดหายไป 60-70% ได้เลยนะครับ โอเคเวล1เนี่ยในช่วง laning phase นะครับเราก็ใช้ skill 1 poke ไปเรื่อยๆนะ poke คนนะครับผมช็อตนี้เหมือนทาร่าจะมานะผมก็จะต้องออกก่อน เราจะใช้ skill 1 poke คนนะครับผมการ poke ก็คืออะไร poke ก็คือการเอา skill 1ไป ปล่อยใส่เขาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมปล่อยใส่เรื่อยปล่อยใส่เรื่อยแบบจนเขาเจ็บนะครับ มันจะทำให้เขาแบบ gank ไหนไม่ได้นะถ้าเกิดเขาเจ็บเนี่ย poke เลยนะครับผม เพราะว่า skill 1เราค่อนข้างที่จะไกลถ้าเกิด stun ได้ก็ stun นะ stun ไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนเข้าไป poke หนึ่งทีโดนป้อมยิงก็มา400นะ poke ไม่โดนด้วยช็อตเมื่อกี้นี้ อยาก poke มากไปหน่อย เหมือนเขาจะต้องเดินบนนะทุกคนโอเคเราก็จัดไป 2-1 combo ไปประมาณนี้นะครับผม อย่าไปใช้1แล้ว2นะมันจะทำให้ skill 2ไม่โดนนะครับผมพยายามใช้2ก่อนนะแล้วก็ค่อย1นะ โอเค ตอนนี้ผมว่าวีล่าเนี่ยเจ็บแล้วเขาอาจจะต้อง warp กลับบ้านนะหรือไม่ก็เดินบนเนี่ยก็เดินแบบเสี่ยงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะเดินบนก่อนหรือไม่ก็อาจจะป่วนป่าเขานะโอเคป่าเขายังฟาร์มอยู่นะครับผมจะลองแย่งดูนะ เขารู้หรือเปล่าเนี่ย ปึ้งปึ้งโอ้โหขาดหน่อยเดียวทุกคน เสียดายมากๆเลยผมกะ damage พลาดว่ะวีล่าเขาเดินอ้อมไกลมากเลยว่ะทุกคนคือเขาไปโผล่บนนะตอนนี้เขาเดินอ้อมแบบน่าจะอ้อมเลสไปเลยอะ เขาไม่กล้าเดินเลนนั้นแล้วเพราะว่าเขาโดนผม poke ไปรอบนึงแล้วนะ โอเค ลิเลียน่าเนี่ยผมว่าตัวมันเก่งในเลนมากเลยนะมันแทบจะโอ้โหไอตัวนี้มัน LD อยู่ทุกคน ลิเลียน่าเนี่ยในเลนเนี่ยผมว่ามันเก่งเพราะว่าใครมาเลนกลางเนี่ยก็เจ็บนะครับเพราะว่าการ poke ของเธอเนี่ยไกลมากๆลิเลียน่า ใครที่มาเลนกลางเนี่ยก็ต้องเจ็บนะครับเพราะว่าตัวลิเลียน่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุมเลนคนเดียวอยู่นะ skill มันค่อนข้างที่จะครบนะมีทั้ง stun มีทั้ง damage นะครับผมเนี่ยโดน skill หนึ่งไปเรื่อยๆมันก็เจ็บแล้วใครมันจะมายืนเลนกลางอยู่เรื่อยๆเนี่ยแค่เวล3เนี่ยก็ skill แรงมากๆแล้วนะ ผมเนี่ยเป็น main ลิเลียน่าเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบเล่นมันมากผมชอบเล่นพวกตัวพิ้วๆนะพวก mage พิ้วๆพวกลิเลียน่าตูเลนลอเลียวอะไรพวกเนี้ยคือผมค่อนข้างที่จะถนัดนะครับพวกตัวพวกนี้นะแต่พวก mage ขาตายหรือ mage โซนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบเล่นนะครับแต่ก็เล่นได้แหละแต่ก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นนะ แต่พอแบบรู้ว่าแบบตอนนี้คือลิเลียน่ามันกลับมาเล่นได้เนี่ยผมก็แบบค่อนข้างที่จะดีใจมากๆเลยนะ <laughs> โอเค คาร่าเหมือนจะเข้ามาแล้วทุกคนเราก็จัดไปเลยหนึ่งชุด บอลเกงกีไปดิชาร์จเข้าไปหนึ่งทีทุกคนเหมือนอลิสจะมานะแต่เราโฟกัสไปที่อลิสก่อนก็ได้อลิสก่อนก็ได้อลิสมาก็ 2-1 ก็ไปใส่คีร่าไปนะครับผม โหถ้า ผมเอาอลิสผมว่าเราน่าจะได้ว่ะผมโลภไปหน่อยว่ะทุกคนผมอยากได้คีร่าด้วยเหมือนกันนะผมอยากได้ป่าเขานะผม ถ้าเลือกเอาอลิสก็คืออลิสคือน่าจะตายไปแล้วไม่น่าเลือกเอาคีร่าเลยนะครับ ช็อตนี้เราเคลียร์ล่างกับมาลอดไปเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยกลับกลางนะเหมือนวีล่าจะเดินมาแต่ก็สายไปแล้วนะเพื่อนเอาบอลกันกี่ไปลูกนึง ไล่เขานะทำให้เขาแบบเดินเข้ามาเคลียร์ creep ไม่ได้เห็นปะดูจาก minimap นะ โอเคเราก็กลับมาเคลียร์เลนกลางต่อนะครับ ทำไมลิเลียน่ามาถึงกลับมาเล่นได้ในตอนนี้นะครับ คือตอนเนี้ยคือป่าเนี่ยป่ามันจะเป็นป่าพวกป่าตัวฟาร์มนะครับผมมันไม่ได้ป่า gank หนักๆเหมือนใน meta ก่อนๆแล้วนะครับ ถ้าป่า gank หนักๆเนี่ยลิเลียน่ามันเล่นไม่ทันทุกคนเพราะว่าลิเลียน่าเนี่ยมันต้องใช้ของเยอะอยู่นะครับมันถึงจะเก่งนะมันไม่ได้เก่งต้นเกม อุ้ยแต่ตรงนี้ในป่ามันจะมีบวกนะ วีล่าเอาไปหนึ่งชุดอุ้ยผมว่าผมต้องออกว่ะทุกคนช็อตนี้ แวนมี stun หรือเปล่าไม่น่ามีโอเคเราไม่ต้อง flick นะ คีล่ามันเอาเยอะว่ะทุกคนมัน เหมือนมันโมโหเลยว่ะ โมโหใช่ไหมโมโหใช่ไหมเดินเข้ามา last shot stun เข้าไปอีกหนึ่งทีแวนหลบไปหนึ่งทีครับผม ไอ้ stun ของวีล่าค่อนข้างที่จะดูยากนะผมก็คิดว่ามันเป็นการโจมตีธรรมดาแต่ว่ามันคือ stun นะมันลูกเล็กๆนะเนียนอยู่นะ skin นี้ของวีล่านะ skin น้ำแข็ง โอเคเราจะรีบเคลียร์กลางแล้วเราก็จะรีบเดินขึ้นไปช่วยบนนะ ดักก่อนก็ได้หรือเปล่า โอเค เราจะไป poke สักหนึ่งทีนะครับผมเอาไปหนึ่งชุดแล้วเราก็กลับนะครับโดนเหมือนว่าจะโดนจรวดโจ๊กเกอร์ไปด้วยปะ เจ็บหนักทุกคน เราต้องอาศัยความเก่งของตัวมันเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ poke แรง poke ไกลนะครับผมแล้วก็ poke ออก poke ออกไม่ต้องพอ poke เสร็จแล้ว ulti เข้าไปนะ ulti เข้าไปเนี่ยพยายามดูดีๆนะคือเข้าไปแล้วต้องฆ่าได้นะผมไม่ค่อยแนะนำให้ ulti เข้าไปสมมติถ้าเขายืนกัน 3-4 ตัวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ ulti เข้าไปนะ เพราะว่า ulti เข้าไปเนี่ยการที่จะ ulti เข้าไปเนี่ยเราต้อง ulti เข้าไปตบ skill 1แล้วก็ข่วนๆแล้วเขาตายเลยแล้วเราก็ skill 2ออกมานะแต่ถ้าแบบเข้าไปแล้วตบไม่ตายเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเพราะว่ามันจะเสี่ยงมากๆเลยนะลิเลียน่านะถ้าเกิดเข้าไปแบบนั้น โอเคอาริสมาทุกคนก็จัดไปหนึ่งทีเขา stun ผมว่าผมก็ต้อง ulti ออกนะ โอเค flicker เลยทุกคนเมื่อกี้นี้ ulti ไม่น่าทันนะผมคิดว่า โอ้โหวิล่าโดนเข้าไปอย่างเจ็บทุกคนต้องกลับบ้านอ่ะวิล่าเอาอาริสยังไงอ่ะโอเคตายนะอาริส ตายนะ stun ไอ้โดนก็ไม่เป็นไรนะ โอเคตัวมังกรเหมือนจะมีเรื่องนะครับผมปล่อยบอลไปเลยนะครับปล่อยบอลไล่เขาออกนะครับ โอเค stun โดนนะบอลถึงหรือเปล่าหมดก่อน โอเคไม่เป็นไรตีไป skill หนึ่งมาจัดไปทุกคน triple kill ไปครับแบบหล่อเท่ มา กลับไปเลนกลางกันต่อทุกคนฟาร์มถ้าเกิดลิเลน่าได้รวยต้นเกมเนี่ยผมว่าเกมนี้มันจะจบเกมได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วนะ เพราะว่าถ้าตัวรวยเนี่ยก็คือแบบ poke เข้าไป2 skill เนี่ยเจ็บแล้วนะแบบ คือเลือดหายครึ่งหลอดคือมีแน่ทุกคน โอเคผมต้องออกตัดเลือดมาช่วยทีมนะ ถ้าเกมนี้ถ้าไม่ต้องออกตัดเลือดมันก็เก่งเร็วนะครับแต่ออกตัดเลือดก็จะเก่งช้าหน่อยเพราะว่า damage ก็จะมาช้าหน่อยนะ แล้วก็จะไม่ได้ตัวแข็งด้วยคือผม ถ้าออก item ตัดเลือดเนี่ยผมจะไม่ออกไอตัวแข็งนะเพราะว่าผมชอบออกไอคาถาดูดเลือดนะโอเค ulti ของลิเลน่าเนี่ยสามารถหลบพวก skill ต่างๆได้หมดเลยนะครับหลบการโจมตีต่างๆได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการแบบ กระโดดเหมือนเป็นอมตะชั่วคู่อ่ะ โอเคผมจะพูดถึงคาถาดูดเลือดกันต่อนะครับคาถาดูดเลือดเนี่ยเป็น item ที่ดีมากๆสำหรับลิเลียน่าเพราะว่าลิเลียน่าเป็นตัวที่ต้องเข้าไปคุกวงในนะครับเพราะฉะนั้น item ดูดเลือดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่า ไอคาถาดูดเลือดเนี่ยเวลาเลือดต่ำกว่า 20% เนี่ยมันจะให้เกราะมาด้วยนะค่อนข้างที่จะเยอะยิ่งเราพลังโจมตีเวทเยอะเนี่ยพลังเวทเยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้เกราะเยอะนะครับแต่ช็อตนี้ชุลมุนวุ่นวายมากเลยผมกำลังอธิบายเลยแต่ไม่เป็นไร ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะมาดิมาดิคืออยากบวกก็มาอยากบวกก็มา คือผมไม่ ulti เข้าไปมั่วซั่วทุกคนดูไว้นะเนี่ยเห็นปะจังหวะเมื่อกี้นี้ผมก็ไม่ ulti เข้าไปนะเพราะว่าผม ulti เข้าไปเนี่ยมันจะออกไปได้นะครับผมรอเข้าไปก่อนแล้วผมก็ค่อยกลับร่างเป็นร่างคนนะครับ ซิปอมสวยซิปคนนี้เหมือนแบบค่อนข้างที่จะเล่นดีนะครับผมเหมือนช่วยเพื่อนดีอยู่นะซิปคนนี้ ใช้ได้เลย โอเคเราก็มาตาม poke เรื่อยๆนะ poke ไปเลยครับผมเจ็บไม่เจ็บไม่เป็นไร poke อย่างเดียวโอเคเราไม่สู้นะเพราะว่าเขากด ulti หนีเลยทุกคนเราหนีเข้าไปหาเพื่อนนะ โอเคเข้าไปช่วยเพื่อน เราต้อง ulti กลับมากลับล่าง2 1 1 2เข้าไปโอ้โห ต้องวิ่งยาวทุกคนเราวิ่งกลับป้อมกลางไม่ได้นะ poke ไปหนึ่งทีทุกคน แบบสร้างความแบบบั่นไส้อะ <laughs> ออกยาวครับผม เราน่าจะต้อง warp โอเคทาร่าเขา เข้ากลางนะเพราะฉะนั้นเราเคลียร์ wave ล่างเราก็ค่อย warp ได้นะครับผม โอเค มาดิอลิสโดนเข้าไปหนึ่งข้อ skill เข้าไป skill ไปโอ้โหเจ็บกลับบ้านหรือเปล่าอลิสจะไปป่วนไหนได้อีกเธออะ เฮ้ย คีล่าว่ะทุกคน flicker เข้าไปโอ้โหเขา skill 2พอดีว่ะทุกคนอดฆ่าเลย ฆ่าวีล่าได้ไหม โอ้ไอทาร่ามาจ้อแจ๊ะเหลือเกินว่ะทุกคนโอ้ตบมันไม่เข้าเลยว่ะผมว่าอย่าเสี่ยงกับมันเลย เราอย่าเสี่ยงกับมันเลยถ้าเรายิ่งเล่นนานเรายิ่งจะตายเองนะไอทาร่าเนี่ยทาร่าตอนนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะตั้งแต่มีพลังแฝง โล่ใหม่เข้ามาเนี่ยโอ้โหเอ้ย เกือบตายทุกคนดีนะผมรอด ยังผิวอยู่ยังผิวอยู่ทุกคนเกือบร่วงไปแล้ว level up พอดีเลยนะเมื่อกี้นี้เลือดผมก็เลยเด้งขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าใครตายก่อนนะเลือดก็เลยเด้งขึ้นมาโชคดีนะ โอเคเราอาจจะเคลียร์ wave นี้เสร็จแล้วเราก็ warp กลับบ้านนะครับเพราะว่าแวนอยู่บนนะเราสามารถเคลียร์ได้ เรามากับมาลอด โอเคกลับ เข้าสู่ช่วงการขึ้นบ้านของลิเลียนาเนี่ยก็คือการ poke เรื่อยๆนะ poke อย่างนี้นะครับผมโอ้โห วีล่าเล่นเต็มๆนะทุกคนดูดิแรงปะโคตรแรงตอนนี้ผมแรงจะจัดละ แรงจะจัดละมาดิ skill 2ไม่ถึงก็ skill 1นะ skill 1ค่อนข้างที่จะไกลมากๆ คือตอนที่มันแปลงร่างจิ้งจอกแล้วกลับร่างไปร่างเดิมเนี่ยมันให้พลังโจมตีเวทมาด้วยนะแล้วก็ มันจะให้แค่พลังโจมตีเวทนั่นแหละตอนที่เรากลับร่างมาเนี่ยแล้วมันจะทำให้เรา skill แรงมากๆเลยนะ จากร่างจิ้งจอกไปร่างคนนะทุกคนแต่ตอนนี้มั่วจัด แล้วก็ skill นัวๆไปแวนดับลมหายใจแวนไปทุกคน ขวามือเล่นได้นะทุกคนไม่ใช่ขวาดิซ้ายจัดไป กลับร่างตุ้มๆเรียบร้อย โอเค ตอนจังหวะที่ร่างจิ้งจอกกลับมาเป็นร่างคนเนี่ยมันก็จะทำ damage ด้วยนะมันจะมีวงเหมือน skill 1เลยแต่ก็ skill 1ก็จะแรงกว่านะครับ แล้วตอนที่แปลงร่างเป็นร่างจิ้งจอกเนี่ยตอนพุ่งผ่านเนี่ยก็ทำ damage ด้วยนะ skill ทุก skill ของลิเลน่าเนี่ยไม่ว่าจะกดอะไรคือทำ damage หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่จ่าย damage ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะในช่วง กลางเกมถึงท้ายเกมนะดูสังเกตผมนะผมจ่าย damage เรื่อยๆเลยนะเนี่ย โดนไม่โดนผมจ่ายยับอะ ทำให้เขาแบบรำคาญนะดูดิทาร่าก่อนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยก็คือแบบเลือดหายไป 30 40 50% แล้วนะ เนี่ยผมก็ poke อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้เขากด ulti เนี่ยเห็นป่ะพอเขากด ulti ปั๊บ พอเขาไม่มี ulti fight เนี่ยเพื่อนเราอาจจะใช้จังหวะในตอนเนี้ย fight นะครับผมเนี่ยอย่างจังหวะนี้ก็คือ fight บนได้นะ กลับล่าง 2-1 เข้าไปเรียบร้อยโอ้ดูแวนโดนขนาดอลิสกดเกาะให้นะ ทำไมอ่ะกดเกาะแล้วไงอ่ะฮะกดเกาะแล้วไงอ่ะ ยังไงอะทาร่าเจ็บหรือเปล่าล่ะเจ็บไปดิมาหลอกว่าช็อกเข้าไปหนึ่งทีทุกคนยังไง โหยเกมนี้นี่ เราได้บาแลกอะเอ้ยคีร่ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเอาเจ็บดิ <laughs> ไม่อยู่อะไรตรงนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะอยู่ก็เจอ มีบูหรือเปล่าไม่มีบูนะครับอยากได้บูมากๆถ้าได้บูมานี่เราจะเพิ่มความพิ้วขึ้นมาอีกนะ ป่าเราค่อนข้างที่จะป่วยอยู่นะดูดิไปยืนอยู่บ้านทำไมเขา AFK เหรอ ผมไม่ค่อยเห็นป่าทีมเราเล่นสักเท่าไหร่เลยนะ เขาน่าจะมีปัญหากับเน็ตหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะจังหวะนี้ object ป่าเราไม่เคลียร์นะดู creep ในบ้านนี่เต็มบ้านเลยนะ ป่าเราทำอะไรอยู่ โอเคเหมือนว่าเน็ตจะไม่ดีนะเราก็ เล่นกัน4คนทุกคนไม่เป็นไร ผมยังไหวอยู่ตอนนี้ เพราะว่าของผมเยอะจะจัดละ Q1 ไปทุกคนโดนอลิสไป skill 2คีล่ามาโอ้โห มันวิ่งเข้ากำแพงว่ะมันโฟกัสผมว่ะทุกคนมันจะเอาผมว่ะ แต่เอาผมไม่ถึงอะดิ ยังไงอะทาร่าอยากได้อยากโดนหรือเปล่าลิงมาแล้วทุกคน มาแล้วพระเอกมาแล้วมาแล้วเราก็ตายแล้วหรือเปล่าไม่ตายนะทุกคนเอาหลุดอีกแล้วเรียบร้อยตายผมว่าเขาเน็ตไม่ดีละ <laughs> โอเค skill 2เนี่ยตอนที่มันมีบอลเนี่ยปล่อยค่อนข้างที่จะไกลนะครับผม ตุ่มเข้าไปหนึ่งทีโป๊เข้าไปรถมันบังนะถ้ารถไม่บังเนี่ยผม2-1แล้วนะช็อตเมื่อกี้นี้ ได้หรือเปล่า เข้าไปอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอยากจะโป๊มากๆเจ็บเลยทุกคน โอเคเราต้องออกหรือเปล่าเราเอา blue ก่อนนะ จัดไป เคลียร์ blue ให้เสร็จอาจจะต้องกลับบ้านไปรีเลือดก่อนนะ หรือว่าเพื่อนจะเล่น โอเคเพื่อนกลับเรากลับ มาหลอดไปเรียกเพื่อนมาว่ะทุกคน skill 2เข้าไป1เข้าไปโอ้โหถ้า1ถ้าผมตบอุ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้มันโฟกัสผมหนักอยู่นะไอ้ตัวเนี้ย มันคงรู้นะครับผมว่าทีมใครตัว damage นะ โอเคตายไปดิ skill ผมโคตรแรงบอลเข้าไปหนึ่งที โหบอลผมระเบิดที่จอสั่น ยังไงทาร่าเอาหรือเปล่าเขาน่าจะอยู่ L ซ้ายนะผมไม่อยากเดินไป poke นะ นั่นไงอยู่ L ซ้ายจริงด้วยทุกคน ลิงเราตายแล้วนะ ลิงเราน่าจะแบบของจริง <laughs> ดักรอนะเผื่อว่าจะมีคนมานะเพราะว่าเขาเดินซ้ายกันเยอะนะทุกคนเอา ยังไงวิล่ายังไงวิล่า คีล่าโอเค ลิงบอกถอยนะทุกคนลิงบอกถอยแล้วก็ต้องถอยนะป่าสั่งถอยก็ต้องถอยนะ นี่เนี่ยผมก็โป๊กต่อไปเรื่อยๆโอ้โหอย่างแรงทุกคนโป๊กเข้าไปเมื่อกี้นี้ ยังไงทาร่านายจะเอาหรือเปล่าขอต่อหน่อยดีขอต่อหน่อยดี แวนนะทุกคนแวนนี่ลึกมากแวนน่าจะไม่รอด ลิงบอกว่าไปเอาเสื้อมา <laughs> ผมว่าแล้วเอามาเอาเสื้ออะไรตอนนี้อะเพื่อนใช่เรื่องไหมเนี่ย บอลเกงกีเข้าไปตั้มโอ้ยระเบิดระเบิดโยก มังกรหรือเปล่าเราต้องเอามังกรนะ ไปลิงเพื่อน เอา dark ไม่ได้ก็เอามังกรนะเหมือนว่าลิงเรา จะต้องสังเวยชีวิตหรือเปล่าเรียบร้อยลิงโอเคลิงรอดนะอลิสมันมาปวดอีกแล้วทุกคนคีล่ายังไงขวามือนี้โดนคีล่านะเมื่อกี้นี้ stun เข้าไป ทาร่าโอ้มาไล่เพื่อนเราแล้วว่ะทุกคนหิวโหยความหิวโหยเป็นเหตุนะจ๊ะความหิวโหยเป็นเหตุนะจ๊ะเรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยอ้าว ไอหนุ่มคนนี้ตายขอบเพื่อนตายขอบก็ไม่รอดนะลกไปหน่อยนะเราอะลกไปหน่อยนะเราอะลกไปหน่อยนะ ตามครับผมอลิสนี่ยังไงอุ้ย มี ulti flicker ด้วยว่ะทุกคนโอ้โหอย่างฉ่ำซิปตัวนี้ ฉ่ำวาว ยังไงทาร่าตรงกลาง ไปทุกคนตามไปโป๊กเรียบร้อยเอามังกรไหม จบเหรอโอเค ไม่มี creep ดิใช่ไหมโอ้โห ซิปกับเอลคีปมาเพื่อน ซิปกับเอลคีปมาซิปกับเอลคีปมานะ รอเราแค่รอซิปนะทุกคนเราอาจจะจบเกมนี้ได้นะผมไม่ไหวแล้วว่ะทุกคนผมเล่นมา16 นาทีแล้ว มันนานเกินไปแล้ว <laughs> เอาซิปเอ็งทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยดิฟเฉยเลยวิ่งตรงๆก็ได้เพื่อนมันชนอะไรอ่ะมันเลยดิฟอ่ะ อย่างนี้ก็จบอ่ะเดอย่างนี้ก็จบไม่ได้ดิเพื่อน ป้อมบนก็ได้วะจัดไป แวน วีล่าไปหนึ่ง skill วีล่ากว่าจะเข้าดูดิวีล่าโดนไป skill เนี่ยก็แบบกลับบ้านแล้วอะ <laughs> ไม่ไหวแล้วว่ะเพื่อนคือใครจะเล่นก็เล่นอะกูไม่เล่นละวีล่าบอก ยังไงอุ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ skill poke เข้าไปเรื่อยๆนะครับผมช็อตนี้ เขาเข้ามาแล้ว poke poke โดนไม่โดนเราโดดหลบไปหนึ่งที พิวปะล่ะพิวปะล่ะพิวอยู่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรทำไรคีร่าทำไร พยายามเหรอเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม คีร่าเขาเดินซ้ายนะทุกคนเราดูจาก minimap นะรอค่าเลย จัดไปหนึ่ง combo หนึ่ง combo ไม่ต้องตบเลยตายก่อนตะวันหางก็ตายแล้ว จะมันรอดจากสายตาเพชฌฆาตผมไม่ได้หรอกอุ้ยอย่างแรงตายหรือเปล่า โอ้โหมันแฟดหนีว่ะมัน flicker หนีว่ะ ตามดิตัวเนี้ยตามดิเพื่อนต้องเอาสุดเพื่อนมันก่อเกิดเพื่อนเพื่อนมาลุมซ้ำดิเพื่อนไม่ซ้ำผมซ้ำเองอุ้ยมันเอาว่ะทุกคนมันแรงว่ะมันแรงแล้วไงมันแรงแล้วไงอ่ะ มันแรงแล้วไงอ่ะบอลตามติดชีวิตชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าบอลไปแล้วครับผมซิปซิปดิฟซิปดิฟตันเข้าไปหนึ่งทีซิปโอ้โหสวยงามเรียบร้อย ยังไงช็อตนี้ลิงเราตายกันนะครับผม object เราจะได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ ใครจะตีโจ๊กก็เจ็บโอ้โหผมก็เลยครึ่งหลอดมาหลอดเต็มหลอดนะทุกคนจะแทงได้ไหม แทงได้หรือเปล่าไม่เป็นไรเราดันล่างนะทุกคน โคตรตึงเลยว่ะทุกคนเกมนี้ <laughs> เกมนี้ผมโอ้โหสกอร์ผมนี่ 12-0-10 นะค่อนข้างที่จะแบบ ดูดีเลยอะ ดูดีเลยอะสกอร์แบบเนี้ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนเราตี dark นะครับผมเราก็ทำหน้าที่เป็นตัวโซนนะถ้าเขาเข้ามาเราก็อัด skill ไปแล้วเขาก็ต้องถอยแล้วนะ โอเคมันจะไม่มีคนเข้ามานะครับผมเราก็จัดไปเลย มังกรอยู่กับผมนะผมสามารถเลือกปล่อยได้นะดีมากที่อยู่กับผมเนี่ย ผมกลัวเพื่อนผมจะปล่อยมังกรฟรีเหลือเกิน ผมจะรอ creep นะทุกคนแล้วก็ค่อยปล่อยนะ เพื่อนไปทำไม่มีคนทำ creep บนเลยว่ะเราขอได้ไหมโจ๊กเกอร์โอเคนายนี่เป็นคนดีจริงๆ เราจะจดจำนายไปตลอดชีวิตว่านายเนี่ยเคยช่วยเหลือเรานะ โจ๊กเกอร์ปล่อยมังกรไปทุกคนเพราะว่าตรงกลางมีบวกนะให้มังกรตีบ้านล่างไปนะเราก็ไปซื้อเวลาตรงกลางนะครับผม แต่ผมว่าไม่น่าจะได้ซื้อแล้วเพราะว่าลิงมอบไปข้างบนแล้วนะ <laughs> โอ้โหเพื่อน เองนี่มันซวยจริงๆ ผมว่าผมต้องไปไล่ไอ้คีร่าว่ะทุกคนจริงมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ คีร่าเนี่ย นี่เนี่ย ไม่โดนนะเพราะว่าโอเคอยู่นี่นะ นี่แน่ เฮ้ยอย่างนี้ตายเนี่ยทุกคนอย่างนี้ตายเนี่ยเรียบร้อยไปดีโดนตะคุบโดนตะคุบเข้าไป เอ้ยยังไงตรงนี้ยังไงปล่อยบอลเอาบอลไม่ออกบอลไม่ออกตบเข้าไปหนึ่งที เฮ้ยทาร่ามันเอาผมอีกแล้วว่ะมันเอาผมอีกแล้วว่ะทาร่าตัวนี้ มาดิโจ๊กยิงเข้าไปเพื่อน ไอ้ทาร่านี่มันเอาลงยากจริงๆเลยนะ เฮ้ย วีล่าเหมือนจะได้นะ สตันเข้าไปโอ้โหมันโยกมันโยกโอเคยังไงตวัดดาบเข้าไปตรงนี้ผมซวยแล้วซิปโอ้โหซิปเพื่อนรักมาอม ออกมา skill ulti เข้าไป 2-1 ตุ้มตุ้มตายแตกหนึ่งครับผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไล่เหรอไล่เหรอไล่เหรอไล่ก็ถอยดิไม่มีอะไรมาก ไล่ก็ถอย เฮ้ย ตามได้ไหมเพื่อนเพื่อนเกลอเพื่อนลิง ได้ใครไหมผมคิดว่าเราไม่น่าจะได้ใครนะหรือว่าได้ ก็ไม่น่าได้อยู่ดี <laughs> ลิงเราต้องรอของเนี่ยเพราะว่าผมว่าลิงจนจัดเลยไปเอาเสื้อมาลิงบอก มาทุกคนโปกันต่อนะครับผมจังหวะขึ้นบ้าน จัดไป นี่นะ skill เข้าไป ยังไง skill เข้าไปหนึ่งที skill แล้วโดดออกนะครับเผื่อคีร่ามันจะคุบผมนะ โอ้ยไออาริตัวนี้นี่เป็นอะไรอะแวนทำอะไรผมไม่ได้หรอกแวน นายอะถ้านายยังมือช้าอยู่นายทำอะไรเราไม่ได้หรอก ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับ ทำหน้าที่ป่วนแบบกวนส้นทีนต่อไปนะครับผมตัวผม <laughs> ผมว่าถ้าเป็นผมถ้าเกิดผมเป็นฝั่งนู้นผมก็ปวดหัวนะ โป๊กไม่หยุดเลยไอตัวนี้ ทำไม อะทาร่านายอะโดนไปนายโดนไปเยอะนะนายอะรับ damage ไปเยอะนะ นายยังใจสู้อยู่เลยอะ โอเคถือว่าทำหน้าที่แท้งของนายได้ดีนะทาร่า ช็อตนี้ยังไงดี ตบ creep เข้าไปตบอะไรไม่ตบไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้ ป้อมล่างเนี่ยไม่ได้สักทีทุกคน ขึ้นยากจริงๆ ขึ้นยากจริงๆเลยทำไมอะฮะอุ้ยอุ้ย อะไรคีล่าอะไรเหรอแม่มีซุกอยู่ในกำแพงแต่เราเห็นนะดิเพื่อน โอเค skill ดีๆทุกคนเราอย่าพลาดนะ ถ้าผมตายเนี่ยผมว่าเพื่อนผมไม่น่าไหวแน่นอนผมคิดว่านะ โอ้โหไอ้ทาร่าเองนี่มันโอ้โหมัน หมั่นผมจริงๆนะผมคิดว่านะ <laughs> มันโฟกัสแต่ผมอะเพราะว่า ทีมผมเนี่ยมีผมเนี่ยเป็นตัว damage หลักเลยนะ จ่าย damage อยู่คนเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย จ่ายอยู่คนเดียวเลยเนี่ยจ่ายไม่พัก มันคงโดนหมายสั่งมาว่าให้จัดการผมมันมาแล้วว่ะทุกคนมันมาหาผมอีกแล้วว่ะ มันมาหาผมอีกแล้วไอ้คีร่ามันมาด้วยว่ะไอ้คีร่ามันมาด้วยว่ะไอ้คีร่ามันมาด้วยว่ะยังไง โป๊เข้าไปหนึ่งที skill 2เข้าไปอุ๊ยอุ้ยช็อตนี้เจ็บจัดช็อตนี้เจ็บมากๆออกแล้วออกแล้วโอ้ยรอด เฮ้ยผมว่าเกมนี้เราน่าจะจบเกมได้แล้วทุกคนฉันกำลังมาเพื่อนskill auto ไปหนึ่งทีเข้า creep ทุกคนแต่ไม่เป็นไร คิวแก้เขินไปเรียบร้อย ไม่เหลือคนกันบ้านแล้วนะเพื่อนอ้อยังเหลืออีกหนึ่งคนนี่นา เหลือไว้ทำอะไรอ่ะคนเนี้ย โอ้ยผมขอหน่อยแล้วกันผมขอหน่อยถือว่าผมขอ เอ็ดเข้าไป โอเคสำหรับแนวทางการเล่นลิเลียน่าก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม